ก็ หน้าปัดแอร์นาวาร่านะฮะ เห็น เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์แล้วเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ก็หายนะนี่นี่ นักรบ นะครับนักรบย่อมมีบาดแผลนะฮะ นี่ นะครับ ลองผิดลองถูกกับ professional มันต่างกันนะครับ นะฮะ เละมาเลยนะครับ ทีนี้พอมันเสียหายเนี่ยมันช็อตมันช็อตนะมันช็อตลงกาว ช็อตขา ไอ ซี ช็อตเละเทะไม่รู้ที่ไหนทำมาแต่ว่ามา turn ไว้กับร้านพวกนะฮะแล้วก็พวกก็ส่งมาให้แก้ไข ยังไม่รู้จะปลุก ขึ้นหรือเปล่านะครับภาคจ่ายไฟ rectify อะไรช็อตกระจุยกระจายเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะตอนนี้เราต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับ ดูนะฮะดู current นะฮะ ช็อตเลยนะครับ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ นะครับอย่าหาทำครับอย่าหาทำ ประหยัดนิดประหยัดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะฮะเข้าใจว่าหาเงินยาก แต่พอชิบหายขึ้นมาอย่าร้องนะครับ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวจะลอง test อีกบอร์ดให้ดูนะฮะว่า บอร์ดที่เสียเหมือนกันนะฮะมันก็จะไม่ช็อตอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่าอันนี้ผมสลับบอร์ดแล้วนะครับ บอร์ดนี้ก็เสียเหมือนกันนะฮะ แต่ดูนะครับ มันไม่ได้กินแอมอะไรมันเสียมันก็เสียด้วยตัวมันนะฮะ พอไปลองไปเล่นไปพิเรนนะครับ เสียน้อยมันจะเสียยากทีนี้มันจะกลายเป็นซ่อมไม่ได้หรือซ่อมได้ก็ต้องซ่อมหนักนะฮะ แต่ทีนี้ค่าซ่อมมันจะไม่ไม่ จะมาว่าว่าแพงไม่ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราต้องดูซอฟต์แวร์ด้วยนะ ในเมื่อมันช็อตขนาดเนี้ย นะเรื่องข้อมูลแฟลช อี พอม การจ่ายสัญญาณอะไรมันจะปกติไหมนะฮะพอดีวันนี้โชคดี โชคดีนะฮะมีรถนาวาร่ามาจากสุรินทร์ มาให้มาให้ล้างแอร์แล้วก็ซ่อมบอร์ดหนึ่งคันพร้อมกันเดี๋ยวเราลองจากรถจริงให้นะครับว่าจบไม่จบนะฮะ นอกจากลองจาก กับกล่องทดสอบแล้วนะฮะ นะฮะมันมีเรื่องของสัญญาณนะครับใครบอกง่ายก็ช่างแม่มัน ผมทำผมอย่างเงี้ยทำแพงครับ ก็ เริ่มดีขึ้นนะ เริ่มมาถูกทางแล้วหลังจากแก้ไขอาจารย์อาการคอตช็อตนะฮะ ช็อตไปสี่แอมป์เลยนะยังกับมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำรถ วีออสเลยสี่แอมป์ ห้าแอมป์ นี่เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มมีกระพริบกระพริบ ไม่ช็อตแล้ว แต่ยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวนั่งไล่อีกพัก ถ้าไล่จบก็ดีไปถ้าไล่ไม่จบก็คงต้องโดน ไอ ซี หรือไม่ก็ถึงขั้น เอ็ม ซี ยู นะฮะ ทีเนี้ยจะหนักมันไม่คุ้ม พาให้ปวดหัวด้วย หลังจาก ไล่วงจรปั้มอยู่พักใหญ่ๆนะว่ามันไปช็อตอะไรนะครับ หลังจากเจอจุดช็อต ก็พูดง่ายๆนั่นแหละ ไอ ซี ภาคจ่ายไฟกระจุยนะฮะเปลี่ยน ไอ ซี ภาคจ่ายไฟ ก็ น่าจะฟื้นคืนชีพแล้ว นะครับ บอร์ดปกติก็อยู่ประมาณนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ ศูนย์จุดสอง ไม่เกินนี้นะครับ อ่ะโอเค เอ ซี มาแล้ว นะครับ ลมวนนอกในมาแล้วนะฮะ Air Inlet ทำงานปกติแล้วอ่ะลองกดเปลี่ยนสถานะอ่าโอเค ปกติแล้ว อ่าปิด เอ ซี นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเปิดโหมด นะฮะเปิดโหมด เปิดโหมด อ่าเย็นสุด เอ ซี มาละ เอ ซี มาละ นะครับ ปั๊บอ่านี่เป็นเป่าหน้าเป่าเท้าอะไรก็แล้วแต่พอ Air Max Air Max นะฮะเย็นสุด เอ ซี ทำ นะครับ เอ ซี ทำมันจะกดอะไรไม่ได้เลย นะ ก็เคยมีลูกค้าโทรมาโวยว่า ซ่อมยังไง เอ ซี ค้างตลอด ลมหมุนเวียนใช้การไม่ได้เลยอ๋อ คุณไปหมุนไว้ เอ ซี Max นะฮะหมุนให้ตายกดให้ปุ่มพังก็ไม่ทำงานนะครับ อ่าตอนนี้ดับแล้ว เอ ซี กลับมาสั่งงานปกติ นะครับ โอเค บอร์ดนี้ช็อตแรงนะช็อตแรงมานะครับ มีปิ้นล่อนปิ้นขาดด้วยนะต่อลายปิ้นกันโอตาลายเลย นะครับอย่าไปดูมาก YouTube นะครับ ทำได้ก็ทำเป็นต่างกันคนทำเป็นเขาแก้ได้ทุกปัญหานะครับ นะฮะถ้าดูคลิปแล้วทำได้เลยป่านนี้ผมเป็นศาสตราจารย์ไปแล้วครับ